ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำวันนะครับประจำวันเสาร์ที่ 23 มกราคมนะครับพุทธศักราช 2564 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เกิดทั้ง7วันนี้ในเรื่องของการงานการเงินความรัก เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราจะมาเริ่มต้นกันที่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในเรื่องของการงานวันนี้ใบแรกได้ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะครับจะไปติดต่อประสานงานหรือจะทำอะไรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับนะในเรื่องของการงานทำงานกับครอบครัวทำงานได้ดีนะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่ว่าณวันนี้มันเหมือนกับว่ามีเรื่องที่จะต้องเครียดกับเพื่อนร่วมงานกับผู้ที่อยู่ภายในที่ทำงานเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของการปรับทัศนคติเข้ามาเนื่องจากว่าใบที่2เป็นรจนากระสังทองนะครับนะจะมีในเรื่องของการปรับทัศนคติซึ่งกันและกันเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการพูดคุยในสิ่งที่ค้างค้างกันอยู่ให้ลงตัวมากกว่านี้นะครับนะและคุณก็ไม่ต้องเครียดจนเกินไปมันมาจากใบที่3ซึ่งเป็นพระสุรินทร์ราหูนะครับเพราะเป็นในเรื่องของการที่ว่าเครียดและวิตกกังวลมากจนเกินไปจะทำให้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นอย่างไม่ smooth ขึ้นมาได้นะครับก็ควรปรับทัศนคติและพูดคุยกันด้วยอารมณ์ที่ดีมากกว่านี้นะครับนะแต่ก็ยังเป็นไปในทางที่ดีนะการพูดคุยของคุณต้องให้ปราศจากความเครียดนะครับ ปราศจากอคติแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่คุณหวังนะครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของการเงินสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ใบแรกได้เป็นสัจธรรม ใบที่2ได้เป็นขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยใบที่3ได้เป็นพระพลายต้องบอกว่าสัจธรรมเนี่ยการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะการเงินถ้าเกิดคุณรู้จักขยันทำมาหากินใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงคุณก็จะไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าการเงินนะช่วงวันนี้จะค่อนข้างที่จะสวิงนะครับไม่นิ่งไม่แน่นอนนะครับมีขึ้นขึ้นลงลงต้องบอกว่าออกไปทำมาหากินแล้วมันเหมือนกับว่ามันยังไม่มีความแน่นอนสักเท่าไหร่นะครับลูกค้าอาจจะมาบ้างเล็กๆน้อยๆท่านใดที่ยังค้าขายอยู่ต้องบอกว่าลูกค้ามาเป็นพักๆฮะมาแบบไม่ค่อยดีเหมือนตามปกติสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการเงินก็ยังสวิงอยู่บ้างแต่ถ้าเกิดคุณรู้จักใช้จ่ายอยู่อย่างพอเพียงเป็นไปในทางที่ดีนะครับสำหรับวันนี้ไม่ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อจนเกินไปก็ จะอยู่กันอย่างมีความสุขดีสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องเหตุการณ์แบบเฉพาะหน้ามีค่าใช้จ่ายเข้ามาอย่างที่ไม่ทันตั้งตัวเกิดมันเข้ามาอย่างปุบปับเนี่ยอาจจะต้องอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามอารมณ์ที่เรามีนะครับนะใช้จ่ายให้ดีนะครับในเรื่องของความรักได้พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะครับใบแรกใบที่2ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยใบที่3พระกฤษณะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์มันจะเด่นในเรื่องของการพูดคุยนะครับเนี่ยเพราะดูแล้วขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยมาทุกขั้นทุกตอนมาเปิดมา3รอบก็ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยมาตลอดนะครับกับคู่ครองคนรักมันเหมือนกับว่าเราจะต้องแสดงออกให้มันมากกว่านี้นะครับนะมันเหมือนกับว่าเราอยู่อย่างทรมานนะครับไม่เป็นไปตามอย่างที่เราหวังสำหรับท่านที่มีคู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าควรที่จะแสดงออกมากกว่านี้นะในเรื่องของการพูดคุยคุณควรใส่ความหวานลงไปมากกว่านี้มันจะดียิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใส่ความหวานเข้าไปผมมองว่าคุณจะทรมานเหมือนกับว่าพูดไปอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเขาจะไม่ค่อยสนใจคุณนะครับคุณต้องเติมเสน่ห์ในตัวคุณเข้าไปความรักยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับวันนี้นะครับเหมือนเป็นการที่ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีคู่ครองมันเหมือนกับว่าเป็นการตามง้อคนที่เรารักอยู่ฝ่ายเดียวเงี้ยเขาจะไม่ค่อยได้สนใจเราสักเท่าไหร่สำหรับวันนี้มีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับท่านใดที่มีปัญหาอยู่แล้วก็พยายามแสดงออกนะครับพูดคุยในถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นมามันจะทำให้คุณ smooth มากกว่านี้แล้วก็แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าไปได้ดีนะครับสำหรับวันนี้มาต่อกันที่คนวันจันทร์คนวันจันทร์ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานใบแรกเป็นขงเบ้งนะครับขงเบ้งใบที่2พระแม่อุมาใบที่3ไกรทองปราบชาละวันต้องบอกว่าวันนี้คุณจะทำงานได้เป็นอย่างดีนะประสบความสำเร็จดีแต่ว่าการงานของคุณเนี่ยคุณจะต้องวางแผนมาแต่เนิ่นๆนะครับนะวางแผนมาแต่เนิ่นๆเพราะดูเหมือนกับว่าวันนี้จะมีคู่แข่งหรือว่ามีการแข่งขันอย่างเอาเป็นเอาตายมากพอสมควรจะเหน็ดเหนื่อยฮะวันนี้แต่ว่าคุณจะผ่านได้คือคุณจะประสบความสำเร็จในวันนี้เป็นอย่างดีแต่ว่าจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยแบบลากเลือดเลยนะครับต้องมีการแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันมากพอสมควรสำหรับวันนี้ซึ่งตัวคุณเก่งอยู่แล้วในวันนี้ยังไงก็ประสบความสำเร็จดีนะครับนะจะเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้แหละ นะครับในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างการเงินก็ยังเป็นขงเบ้งโผล่ขึ้นมาอยู่นะครับใบแรกขงเบ้งใบที่2พระพิรุณใบที่3โมลานะครับการเงินก็ต้องรู้จักวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีนะครับนะมันจะมีโอกาสที่จะไปเจอลู่ทางในเรื่องของการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆแต่ณวันนี้เนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังกับคนใกล้ตัว มันจะมีปัญหาเข้ามาในเรื่องของการหยิบยืมเงินหรือว่าจะไปลงทุนทำอะไรเนี่ยต้องให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวให้ดีอย่าไว้ใจกันมากควบคุมค่าใช้จ่ายตัวเองให้ดีก็วันนี้ก็ยังประสบความสำเร็จการเงินไหลลื่นดีนะครับนะแต่ให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวหรือว่าคนใกล้ชิดเนี่ยมาทำปัญหาให้เราเสียหายได้นะครับนะมีโอกาสได้เจอลู่ทางการทำมาหากินอะไรใหม่ๆด้วยณวันนี้นะครับเจอช่องการทำมาหากินใหม่ๆนะครับในเรื่องของความรักความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ความรักผู้ที่เกิดวันจันทร์ได้เป็นพระพายพระพิรุณแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณความรักเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนที่ยังไม่มีความรักต้องบอกว่าคนที่ยังไม่มีคู่ครองก็เหมือนกับว่าใช้เวลาดูใจกันค่อนข้างที่จะนานนะครับนะเลือกมากยังเลือกไม่ได้นะครับคุณอาจจะต้องเด็ดขาดกันในเรื่องของความรักนะครับสำหรับวันนี้มันจะมีในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการตัดสินใจเข้ามานะครับนะคุณอาจจะต้องเด็ดขาดสำหรับวันนี้ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าความรักเนี่ยเราค่อนข้างที่จะหวังไว้กับความรักค่อนข้างที่จะสูงคู่ครองอาจทำไม่ได้ดั่งใจที่เราต้องการมากนะครับสำหรับวันนี้มันจะไม่ได้ดั่งใจเราอะนะครับเราตั้งความหวังไว้สูงอยากจะให้เขาเป็นผู้นำในทุกๆเรื่องหรือว่าอยากจะให้เขาจริงจังจริงใจกับเรา มันก็ยังไม่จริงจังจริงใจกับเราสักเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ว่า ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่ว่าเกิดปัญหาชู้สาวเข้ามากับวุ่นวายในชีวิตของคุณก็เป็นได้ต้องหลีกหนีกับในเรื่องของการที่ว่า มีเรื่องชู้สาวเข้ามาให้คุณต้องเบื่อหน่ายนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูต่อสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับวันอังคารในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างใบแรกได้พระแม่ธรณีนะครับใบที่2ได้เป็นเมขลากรามสูรใบที่3ได้เป็นเทพศุกร์วันนี้งานของคุณประสบความสำเร็จดีนะครับมีปัญหาอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆจากเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับมันจะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกซึ่งคุณสามารถแก้ไขไปได้นะครับแล้วอาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการชิงไหวชิงพริบในเรื่องของการแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆแหละคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้แต่ว่าคุณก็ต้องอย่ามั่นใจจนเกินไปนะเพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของความผิดพลาดจากการที่ว่าคุณมั่นใจจนเกินไปด้วยก็ได้นะครับอาจจะทำให้คุณผิดพลาดไปได้เรื่องปัญหาเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถคุณมองข้ามไปอ่ะมันอาจจะทำให้เป็นปัญหาเกิดขึ้นมาได้จากที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้นะให้ระมัดระวังไว้ให้ดีแต่ยังไงวันนี้ก็ยังมีความสุขในหน้าที่การงานดีมีรู้สึกมีความสุขอะทำงานแล้วมีความสุขครับแต่ยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาอยู่บ้างในเรื่องของการเงินผู้ที่เกิดวันอังคารการเงินเป็นเทพธิดาแมงป่องนะครับใบที่2ได้ทศกัณฐ์ออกรบใบที่3ได้หนุมานการเงินเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่า คุณจะต้องวางแผนในกับเรื่องราวสำคัญสำคัญที่จะไปลงทุนหรือทำอะไร ในเรื่องของการเงินนะครับนะให้ระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับคุณอย่าดื้อรั้นจนเกินไปทำให้คุณผิดพลาดได้ถ้าคิดจะไปลงทุนหรือจะไปทำอะไรก็พยายามลงทุนในสิ่งที่เห็นผลกำไรแบบชัดเจนนะครับอย่าไปลงทุนในสิ่งที่ไม่เห็นกำไรแบบชัดเจนคุณควร ลงทุนในสิ่งที่เห็นกำไรแบบชัดเจนนะครับวันนี้จะวุ่นวายกับในเรื่องของการหาเงินหาทองนะวิ่งหาเงินหาทองมาใช้จ่ายนะแล้วถ้าเกิดท่านใดมีเงินอยู่แล้วระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับแล้วก็หยิบยื่นเงินให้คนอื่นง่ายจนเกินไปคุณรู้ว่าบางทีให้ไปแล้วคุณก็ไม่ได้คืนนะครับต้องระมัดระวังไว้มันอาจจะทำให้การเงินของคุณสะดุดได้ภายในวันนี้แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังไว้แล้วก็ใช้จ่ายโดยที่ถืออารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่ใช้จ่ายตามอารมณ์ตัวเองต้องให้ระมัดระวังไว้นะครับจะทำให้เกิดปัญหาได้ในเรื่องของความรักความรักได้เป็นพระแม่คงคานะครับใบที่2พระลังสุรสวดีใบที่3ได้เป็นพระพฤหัสบดีในเรื่องของความรักต้องบอกว่า ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีคู่ต้องบอกว่าคุณอาจจะเหมือนกับว่ามีสเปคที่สูงนะครับยึดมั่นในเรื่องของสเปคต้องการคนที่เพียบพร้อมไปทั้งฐานะนะครับในความคิดในหน้าที่การงานคุณต้องการในเรื่องของความ perfect ผมว่ามันจะได้ยากไปนะครับนะในวันนี้คุณอาจจะต้องปล่อยวางกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตด้วยก็ได้อย่าคาดหวังกับคู่ครองคนรักมากจนเกินไปนะคุณอาจจะได้คนที่เขาไม่ได้แบบหรูหราเหมือนกับว่าคุณต้องการคนที่มาพร้อมกับความเหมาะสมทั้งด้านฐานะและทัศนคตินะครับในเรื่องของการดำรงชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะตัดสินใจมันก็จะเลือกช้าวันนี้คุณจะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะครับมีผู้คนเข้ามามากมายนะครับแล้วเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องการเพื่อที่ว่าความรักมันเหมือนกับว่าเราต้องการคนที่เข้ามาสนับสนุนกันเกื้อกูลกันมากกว่านะครับในสำหรับความรักสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วถ้าเกิดมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันผมมองว่าคุณอาจจะต้องปล่อยวางเรื่องราวต่างๆนะครับให้อภัยซึ่งกันและกันหันหน้าเข้ามาคุยกันปรึกษากันทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จไปอย่างดีมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนะคู่ครองคนรักจะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องราวในเรื่องของธุรกิจในเรื่องราวต่างๆในเรื่องของการใช้ชีวิตได้จะสนับสนุนกันดีฮะสำหรับวันนี้นะครับจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดีสำหรับท่านใดที่ทะเลาะเบาะแว้งกันคุณอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของการให้อภัยซึ่งกันและกันมากไปกว่านี้อย่าเจ้าระเบียบหรือเจ้ากี้เจ้าการมากจนเกินไปนะครับอะไรที่ปล่อยไปได้บ้างก็ต้องปล่อยนะครับความรักก็ยังดีอยู่นะครับสำหรับวันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธผู้ที่เกิดวันพุธในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างวันพุธใบแรกเป็นพระแม่ธรณีนะครับในเรื่องของการงานที่2พระแม่โพธิ์ศพใบที่3เป็นในเรื่องของความไม่เที่ยงนะครับในเรื่องของการงานพระแม่ธรณีผมมองว่างานวันนี้คุณจะประสบความสำเร็จดีนะครับแต่ว่า คุณจะต้องเอาใจใส่เพื่อนร่วมงานบ้างนะครับนะเอาใจใส่เพื่อนร่วมงานบ้างอย่าแต่เน้นในเรื่องของความสำเร็จเป็นหลักในวันนี้ก็ยังประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่ดีเกือบทั้งหมดนะครับแต่ว่าใบที่3เนี่ยผมติดอยู่ความไม่เที่ยงเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราทำงานแล้วเราไม่ค่อยได้ใส่ใจคนรอบข้างเท่าที่ควรนะครับบวกกับใบแรกเนี่ยเป็นพระแม่ธรณีเราค่อนข้างที่จะเก่งอ่ะถ้าลดในเรื่องของความเชื่อมั่นในตนเองจนเกินไปลดลงได้สักนิดนึงมันก็จะทำให้สิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ไม่ควรที่จะเกิดมาอาจจะไม่เกิดขึ้นมาได้นะครับลดในเรื่องของความมั่นใจในตัวเองลงนะครับสำหรับวันนี้งานในวันนี้ประสบความสำเร็จดีแต่ว่าจะต้องใส่ใจคนรอบข้างบ้างนะครับอย่ามัวแต่ทำงานของตัวเองเป็นอย่างเดียวในเรื่องของการเงินผู้ที่เกิดวันพุธการเงินใบแรกได้เป็นพระนารายณ์บรรทมสินใบที่2ได้เป็นเทพเสาร์ใบที่3ได้เป็นท้าววิรุฬหกต้องบอกว่าการเงินเนี่ยวันนี้จะค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายกับเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับมีความวิตกกังวลกับค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะมันเหมือนกับว่าเราไม่พึ่งใครไม่ได้นะครับต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักเหมือนเราทำงานอยู่คนเดียวครับและเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่การเงินหาเงินง่ายใช้เงินคล่องครับแต่มันเหมือนกับว่าเราทำอยู่คนเดียวแล้วเราอะไรอะไรก็จะต้องมาลงที่เราอยู่ตลอดต้องระมัดระวังไว้อย่าพยายามอย่าเครียดจนเกินไปนะครับการเงินไหลเวียนดีแต่ว่าคุณจะเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่ว่าเฮ้ยภาระทุกอย่างทำไมต้องเป็นเราอยู่คนเดียวให้ระมัดระวังไว้ตรงนี้อย่าไปคิดมากนะครับเป็นในเรื่องของความคิดมากกว่าถ้าเกิดอยากจะไปลงทุนหรือไปลงหุ้นทำอะไรเนี่ยต้องบอกว่าคุณควรที่จะทำด้วยตัวของคุณเองเป็นหลักนะครับอย่าพยายามที่จะไปหุ้นหรือทำอะไรกับคนอื่นสักเท่าไหร่วันนี้จะมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าคนอื่นเขาจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของความคิดของคุณสักเท่าไหร่วันนี้ในเรื่องของการเงินมันจะมีทะเลาะปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันตามมานะครับในเรื่องของความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเป็นอย่างไรบ้างความรักใบแรกได้เป็นอสุรินราหูใบที่2หนุมานใบที่3พระแม่คงคาความรักเนี่ยใครที่ยังมีรักหลบๆซ่อนๆอยู่ก็ต้องให้ทำใจนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคนวันพุธเนี่ยพระอสุรินราหูมันจะเป็นในเรื่องของความรักหลบๆซ่อนๆนะไม่จริงจังจริงใจสักเท่าไหร่นะครับหาความซื่อสัตย์หรือจริงใจกันได้ยากให้ระมัดระวังไว้ให้ดีสำหรับวันนี้แล้วก็คุณก็จะเบื่อหน่ายกับในเรื่องของความเจ้าชู้เรื่องของคู่ครองเนี่ยมันจะมีปัญหาเข้ามานะครับต้องให้ผ่อนคลายและปล่อยวางไปบ้างนะครับนะสำหรับใครที่ยังไม่มีคู่ครองเหมือนกับว่าให้ระมัดระวังการที่ว่าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะครับนะคนที่จะเจอคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ให้ระมัดระวังไว้ให้ดีเราจะไม่ค่อยรู้เท่าทันคนสักเท่าไหร่นะครับนะเพราะเหมือนกับว่าเราจะมองโลกในแง่ดีผู้หญิงสวยๆงามๆเป็นผู้ชายที่คิดบวกผู้หญิงคิดบวกมองคนที่เข้ามาไม่ทันนะครับรู้ไม่เท่าทันคนที่จะเข้ามานะครับให้ระมัดระวังไว้ให้ดีสำหรับวันนี้คนที่เกิดวันพฤหัสการงานเป็นอย่างไรบ้าง การงานใบแรกได้พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะครับใบที่2ท้าวเวสสุวรรณใบที่3กามเทพการงานเนี่ยพระอภัยมณีผมมองว่ามีในเรื่องของความผิดพลาดเข้ามาอยู่นะครับวันนี้ต้องให้ระมัดระวังให้ดีนะคุณควรที่จะละเอียดรอบคอบในเรื่องของการทำงานนะควรย้ำคิดย้ำทำนะครับแล้วก็มันเหมือนกับว่าอยู่ในสถานการณ์ที่คืนไม่เข้าคายไม่ออกกับการทำงานที่ผิดพลาดถ้าเกิดคุณทำผิดไปแล้วนี่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะให้อภัยแหละแต่เหมือนกับว่าเขาก็คงบอกว่าอย่าให้มันผิดพลาดขึ้นมาอีกนะครับนะแล้วเหมือนกับว่าคุณจะมีปัญหานะครับคุณควรที่จะละเอียดรอบคอบให้มากกว่านี้นะสำหรับวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาดีแต่ต้องระมัดระวังมีโอกาสที่จะผิดพลาดในเรื่องของการงานได้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับต้องใช้เวลาหน่อยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าต้องมีในเรื่องของการประนีประนอมเข้ามานะเรื่องของการงานแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะครับคุณอาจจะต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะครับสำหรับวันนี้ต้องเน้นไปในเรื่องของความแน่วแน่มั่นคงใช้กำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งฝ่าฟันอุปสรรคซะหน่อยสำหรับวันนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีวันนี้ต้องเพิ่มในเรื่องของความละเอียดเข้าไปนะมันจะทำให้คุณผ่านไปได้นะครับควรละเอียดมากขึ้นอย่าคาดหวังสูงจนเกินไปในเรื่องของการทำงานคุณทำงานได้ดีอยู่แล้วนะสำหรับวันนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในเรื่องของการเงินผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีการเงินได้พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับใบที่2ได้เป็นพระพิฆเนศใบที่3ได้เป็นพระแม่ธรณีการเงินพระนารายณ์ทรงสุบรรณเนี่ยการเงินได้มาจากอำนาจวาสนาบารมีที่มีอยู่ได้มาจากการทำงานเป็นหลักนะครับซึ่งวันนี้จะอุดมสมบูรณ์นะครับนะลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับเป็นไปตามเหตุและผลที่มันควรจะเป็นคนเข้ามามากหน้าหลายตาการเงินของคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเกินไปนะครับนะมีเงินใช้จ่ายสุขสบายไม่ขาดมือฮะเงินของคุณจะได้มาตามเหตุตามผลนะครับเงินเข้ามาดีดูแล้วการเงินของคุณคุณทำงานเก่งนะครับแต่อยากจะให้ประหยัดไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามีพระพิฆเนศมาผมมองว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปหน่อยนะครับแต่ก็ปกติแหละวันนี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในเรื่องของความรักความรักได้พญาครุฑกับนางกากีใบที่2ความไม่เที่ยงใบที่3เทพจันทร์ต้องบอกว่าความรักเนี่ยวันนี้เนี่ยคุณควรที่จะเอาใจใส่คู่ของคุณให้มากนะอย่ามัวแต่ทำงานนะครับเพราะดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราทำแต่งานมากเนี่ยคู่ของคุณมีโอกาสที่จะลังเลหันหน้าไปคบกับคนอื่นนะครับนะดูเหมือนกับว่าเขาดูเหมือนกับว่าเราไม่ใส่ใจเขาเท่าที่ควรนะครับและเขาต้องการไปหาคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขามากกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะเข้าไปพัวพันมือที่3ในเรื่องของการคบชู้สู่ชายนะครับให้ระมัดระวังไว้ให้ดีวันนี้คุณจะมีเสน่ห์ดีนะครับนะแต่ว่าเหมือนกับว่าคุณจะต้องเติมเสน่ห์เข้าไปแล้วก็อย่ามัวแต่ทำแต่งานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นถ้าเกิดคุณไม่ทำแต่งานหันมาเอาใจใส่ใน ในคู่ครองกันบ้างก็จะเป็นไปในทางที่ดีครับประคองกันไปได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างการงานสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ใบแรกเป็นพระแม่นางกวักใบที่2ท้าวทัตตรสใบที่3ได้เป็นพระเพลิงต้องบอกว่างานวันนี้ดีนะครับแต่ว่าคุณอย่าใจร้อนจนเกินไปอย่าต้องการความสำเร็จมากจนเกินไปในเรื่องของคนที่ค้าขายผมมองว่าคุณจะมีลูกค้าเข้ามาอย่างคาดไม่ถึงมาแบบมืดฟ้ามัวดินมาแบบที่คุณคาดไม่ถึงอ่ะแต่จริงๆแล้วมันก็ได้ไปตามที่คุณควรที่จะได้แหละนะครับลูกค้าคุณก็จะเข้ามาเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะมีเสน่ห์ดีนะในเรื่องของการงานวันนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่ว่าคุณก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีอ่ะมันจะมีสิ่งที่ขัดใจคุณอยู่บ้างสำหรับวันนี้ลูกค้ามาดีฮะประสบความสำเร็จดีแต่ก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนนะครับเวลามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยต้องใช้สติในการแก้ไขปัญหานะครับอย่าเอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นหลักจะทำให้คุณผิดพลาดได้แล้วมันจะทำให้เรื่องราววุ่นวายต่างๆเนี่ยกลายเป็นปัญหาใหญ่โตจากความหัวร้อนของคุณก็เป็นได้ในเรื่องของการเงินผู้ที่เกิดวันศุกร์การเงินได้เป็นพานบุญจับนางมโนลาใบที่2ได้เป็นเทพธิดาแมงป่องใบที่3ได้เป็นเทพธิดาพระจันทร์การเงินของคุณต้องบอกว่าเหมือนกับว่าคุณวางแผนในเรื่องของการเงินมาดีอยู่แล้วนะครับมีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับในเรื่องของการสังสรรค์งานรื่นเริงงานอะไรต่างๆนะครับนะการเงินจะไหลเวียนเข้ามาให้ใช้จ่ายอย่างไม่ขาดมือนะครับวันนี้แต่ก็ไม่ได้ถือว่ามากจนร่ำรวยนะครับหรือสะดวกสบายมากให้ระมัดระวังการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพคุณควรที่จะวางแผนให้ดีนะว่าจะไปลงทุนหรือทำอะไรเนี่ยควรดูให้ดีนะครับเพราะเหมือนกับว่าคุณมองโลกในแง่ดีแล้วเชื่อคนง่ายจะทำให้มีปัญหาได้นะครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักพระเทวฤาษีเนี่ยความรักถ้ามีปัญหาต้องบอกว่าใบนี้มันเหมือนกับว่ามีทัศนคติที่ขัดแย้งกับคู่ครองตลอดเวลาอาจจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักกันอยู่บ้างนะครับชีวิตแต่งงานมันเหมือนกับว่าคุณต่างคนต่างอยู่ตรงนี้คุณควรที่จะกล้าเผชิญกับปัญหานะครับเหมือนกับว่าเราไม่หันหน้าเข้าสู้ปัญหาสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความรักมีปัญหากับคู่ครองอยู่ตลอดเวลานะครับมีโอกาสที่จะมีปัญหาก็ควรหันหน้าพูดคุยกันนะครับนะนึกถึงลูกเข้าไว้นะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีลูกจะบอกว่าหันหน้านึกถึงลูกไว้ก็ไม่ได้ต้องบอกว่าพระเทวฤาษีเนี่ยในเรื่องของความรักมันเหมือนกับว่าจะมีในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลานะครับนะเราเอาแต่ใจมากจนเกินไปด้วยก็ได้วันนี้คุณอาจจะงองแงงขี้น้อยใจมากเกินไปหน่อยอาจจะต้องดูตัวคุณเองแล้วก็เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของความงองแงงลงความที่น้อยอกน้อยใจลงก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้มาต่อกันคนที่เกิดวันเสาร์คนที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องของการงานใบแรกได้เป็นพระกฤษณะใบที่2ได้เป็นพญายมราชใบที่3ได้เป็นขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยต้องบอกว่าในเรื่องของการงานเนี่ย ถ้าเกิดว่าวันนี้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งควรที่จะอดทนและทำต่อเนื่องไปให้ได้ตลอดนะครับนะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาข้องเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณวันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะในเรื่องของการพูดคุยผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามามีบทบาทกับคุณค่อนข้างที่จะเยอะแต่คุณจะสามารถผ่านปัญหาต่างๆไปได้นะครับนะต้องพูดคุยมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วคุณก็จะแก้ปัญหาไปได้อย่างดีอดทนทำไปให้นานๆนะครับก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีแต่มันอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราด้วยนะวันนี้ในเรื่องของการพูดคุยต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปพูดคุยหรือว่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปเจรจาด้วยก็ได้นะครับนะจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในเรื่องของการเงินได้พระเทวฤาษีใบที่2ได้เป็นนารายณ์บรรทมศิลป์ใบที่3ได้เป็นพระอรุณเทพบุตรในเรื่องของการเงินโชคดีนะครับวันนี้นะครับมีโชคในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะการเงินที่ใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวันนะครับอยากจะไปหาลู่ทางหรือว่าช่องการทำมาหากินอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งอาจจะใช้เงินต่อเงินไปได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการลงทุนเนี่ยควรที่จะลงทุนคนเดียวนะครับอย่าพยายามไปร่วมหุ้นกับคนอื่นเพราะว่ามันจะมีปัญหาตามมาต่อเนื่องได้ในภายหลังนะครับเพราะดูเหมือนกับว่าคุณจะทำงานอะไรนานๆไม่ค่อยจะได้นะครับนะสำหรับวันนี้นะต้องบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนถ้าเกิดจะร่วมหุ้นกับคนอื่นต้องคิดให้ดีนะครับแต่การเงินไหลเวียนดีครับสำหรับวันนี้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่า มีโอกาสเสียเงินเสียทองไปกับในเรื่องของการศึกษาด้วยก็ได้นะครับหาความรู้เพิ่มเติมอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักได้ท้าววิรูปักษ์นะครับใบที่2ได้เป็นพระแม่โพธิ์ศพใบที่3ได้เป็นพญาสุขีพความรักเนี่ยวันนี้คุณจะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะครับนะซึ่งคุณจะสามารถถ้าเกิดใครมีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณก็จะเอาใจใส่คู่ครองคนรักของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับอย่ามัวแต่ทำมาหากินนะเอาใจใส่คู่ครองคนรักก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ค่อยลงรอยกันตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่มีปัญหาอยู่เนี่ยผมมองว่าคุณควรให้ความยืดหยุ่นบ้างนะครับนิ่งๆไว้ก็จะดีที่สุดสำหรับวันนี้นะครับควรมีความประนีประนอมและให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับความรักผูกพันครอบครัวก็จะดีขึ้นนะครับลดในเรื่องของความเจ้าชู้ของตัวเราลงนะครับอย่าหมกมุ่นในเรื่องของกามารมณ์มากจนเกินไปเพราะว่าดูเหมือนกับว่าวันนี้เนี่ย ในสิ่งต่างๆที่มันมีปัญหาอยู่เราก็อย่าไปคุ้ยเขี่ยมันขึ้นมาฮะอยู่นิ่งๆไว้นะครับให้อภัยซึ่งกันและกันก็จะทำให้มันผ่านไปได้ด้วยดีแต่ถ้าเกิดคุณไปคุ้ยเขี่ยขึ้นมามันก็จะมีปัญหาในเรื่องของความไม่ไว้วางใจกันซึ่งกันและกันมีปัญหาอย่างต่อเนื่องขึ้นมามันก็ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นต้องให้ระมัดระวังไว้ให้ดีโอเคนั่นก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ